3 ตัวเน้น 3 ตัวโชว์นี่ครับ สวัสดีครับ ผมไอโชว์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้มี 3 คู่ที่น่าสนใจในวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าคู่แรกของวันนี้นะครับ หากพี่ๆคนไหนกำลังหากลุ่มบอลหรือกลุ่มนำบอลที่น่าสนใจนะครับ ผมแนะนำเป็นกลุ่มพวกผมนะครับ ที่มีสมาชิกรวมๆแล้ว 2,000 กว่าคนนะครับ ถ้าพี่ๆอยากได้บอลสดหรือบอลสเต็ปนะครับ ในกลุ่มจัดให้ตลอดครับ สนใจเพียงแค่ @isc159 นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น และนี่คือตัวอย่างกลุ่มคร่าวๆครับ ไปกันคู่แรกของวันนี้ครับ โครเอเชียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปรตุเกสครับ เตะเวลาตี 2:45 นะครับ ตารางคะแนนโครเอเชียอยู่อันดับ 2 ของตารางเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 1 ครับ แข่งไป 5 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงไป 7 เสีย 7 เก็บได้ 7 แต้ม ส่วนโปรตุเกสอยู่อันดับ 1 ของตารางเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 1 เช่นกันครับ แข่งไป 5 ชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร ยิงไป 12 เสีย 4 เก็บได้ 13 แต้ม สถิติ Head to Head 8 เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ โปรตุเกสชนะไป 5 เสมอ 2 และโครเอเชียชนะ 1 ครับ ล่าสุดที่เจอกันเมื่อเดือนกันยายนนะครับ โปรตุเกสชนะโครเอเชีย 2-1 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านโครเอเชียนะครับ ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เฉลี่ยยิง 1.5 ลูก เสีย 1.4 ลูกต่อเกม เกมล่าสุดแพ้กับสกอตแลนด์ครับ 1-0 ส่วน 10 เกมหลังสุดของโปรตุเกสนะครับ ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เฉลี่ยยิง 1.7 ลูก เสีย 0.7 ลูกต่อเกม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มโปแลนด์นะครับ 5-1 เราดูเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันด้วยครับ โปรตุเกสชนะโครเอเชียนะครับ 2-1 จากสถิติโปรตุเกสโอกาสยิง 15 เข้ากรอบ 6 ครองบอล 50% ส่วนโครเอเชียโอกาสยิง 15 เข้ากรอบ 5 ครองบอล 50% เช่นกันครับ ลูกเกมนี้ถือว่าสูสีกันเลยครับ ดูจากฟอร์มโดยรวมตอนนี้แล้วโปรตุเกสดูดีกว่าครับ วันนี้เลือกเชียร์ไปทางโปรตุเกสครับ คู่ต่อไปเซอร์เบียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดนมาร์กเตะเวลาตี 2:45 ตารางคะแนนเจ้าบ้านเซอร์เบียอยู่อันดับ 3 ของตารางเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 4 แข่งไป 5 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิง 3 เสีย 6 เก็บได้ 5 แต้ม ส่วนเดนมาร์กอยู่อันดับ 2 ของตารางเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 4 เช่นกันครับ แข่งไป 5 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงไป 9 เสีย 5 เก็บได้ 10 แต้ม สถิติ Head to Head 5 เกมที่พบกัน เป็นเดนมาร์กชนะ 4 และเสมอกัน 1 ครับ เกมล่าสุดเจอกันในเดือนกันยายน เดนมาร์กชนะเซอร์เบีย 2-0 10 เกมหลังสุดของเซอร์เบียครับ ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 เฉลี่ยยิง 0.8 ลูก เสีย 1 ลูกต่อเกม เกมล่าสุดเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ 1-1 ส่วน 10 เกมหลังสุดของเดนมาร์กชนะไป 3 เสมอ 4 แพ้ 4 เฉลี่ยยิง 1.2 ลูก เสีย 1 ลูกต่อเกม เกมล่าสุดแพ้กับสเปนครับ 1-2 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ เดนมาร์กเปิดบ้านชนะเซอร์เบียครับ 2-0 จากสถิติเซอร์เบียโอกาสยิง 10 เข้ากรอบ 3 ครองบอล 54% ส่วนเซอร์เบียโอกาสยิง 7 เข้ากรอบ 2 ครองบอล 46% ครับ จากฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วผลงานของเดนมาร์กตอนนี้ครับมีผลงานที่ดีกว่าเซอร์เบียครับ วันนี้ผมเลือกเชียร์ไปทางเดนมาร์กครับ คู่สุดท้ายสเปนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวิตเซอร์แลนด์เตะเวลา 02:45 ตารางคะแนนสเปนนำจ่าฝูงของตารางเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 4 ครับ แข่งไป 5 ชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร ยิงไป 10 เสีย 2 เก็บได้ 13 แต้ม ส่วนสวิตรั้งบ๊วยของตารางเนชั่นลีก A กลุ่มที่ 4 เช่นกันครับ แข่งไป 5 ไม่ชนะใครเลยเสมอ 2 แพ้ 3 ยิงไป 4 เสีย 11 ลูก เก็บได้ 2 แต้มครับ Head to Head 8 เกมที่คู่นี้เจอกันนะครับ สเปนชนะ 3 เสมอกัน 3 และสวิตชนะ 2 ครับ เกมล่าสุดที่เจอกันในเดือนกันยายน สเปนชนะสวิตเซอร์แลนด์ 4-1 ครับ 10 เกมหลังสุดของสเปน ชนะ 8 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใคร เฉลี่ยยิง 2 ลูก เสีย 0.6 ลูกต่อเกม เกมล่าสุดบุกชนะเดนมาร์ก 2-1 ครับ ส่วน 10 เกมหลังสุดของสวิตครับ ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 เฉลี่ยยิง 1.2 ลูก เสีย 1.5 ลูกต่อเกม เกมล่าสุดเสมอกับเซอร์เบียครับ 1-1 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ สเปนบุกถล่มสวิตนะครับ 4-1 จากสถิติแล้วเป็นทางสวิตที่ดีกว่านะครับ มีโอกาสยิง 20 เข้ากรอบแค่ 3 เองครับครองบอล 66% ส่วนสเปน โอกาสยิงน้อยกว่า โอกาสยิง 9 แต่เข้ากรอบไป 8 ครองบอล 34% ครับ รูปเกมดูเหมือนสเปนจะเสียเปรียบนะครับ แต่ไม่ปล่อยโอกาสยิงให้เสียเปล่าเลย โอกาสยิงน้อยแต่ได้มา 4 ประตู ผลงานโดยรวมตอนนี้นะครับ สเปนดูดีกว่าเยอะเลยครับ วันนี้เลือกเชียร์ไปทางสเปนครับ สำหรับ 3 คู่วันนี้ที่ผมให้ไปนะครับ 1 นะครับ โปรตุเกสครับ 2 ครับ เดนมาร์กครับ และ 3 สเปนครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ